สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงนะคะ มื้อนี้สิเฮ็ดอาหารแลงให้หลานกินค่ะพี่น้อง มื้อนี้อาอ้อยจะเฮ็ดมัสมั่นไก่นะคะ ใส่มันฝรั่งค่ะพี่น้อง อันนี้จะเป็นถั่วคั่วนะคะ อันนี้คือพระเอกของการเฮ็ดมัสมั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามากินนำกันนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนแลงนะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วย รดน้ำต้นไม้ เสร็จแล้วก็มาเฮ็ดกับข้าวให้คุณยายแล้วก็หลานนะคะ อันนี้คือของหลานๆนะคะ เนี่ย แกงมัสมั่นค่ะพี่น้อง มัสมั่นไก่นะคะ เมื่อกี้มันฝืบขึ้นค่ะพี่น้อง เคี่ยวกะทิบ่ต้องให้มันแตกนะคะ อาอ้อยก็จะเอามัสมั่นลงเพราะมันเดือดแล้วค่ะ หมดถุงเลยค่ะพี่น้อง ถุงนี้ 25 นะคะ 25 25 บาทค่ะพี่น้อง ถุงนี้ เคี่ยวไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอ่อนๆ ไฟอ่อนๆ มัสมั่นไก่นะคะ มัสมั่นไก่ อาอ้อยเคี่ยวกันนะคะ ให้บ่ให้กะทิมันแตกหลายนะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่หมดเลย น้ำตาลปี๊บนะคะ เคี่ยวก่อนค่ะ คนก่อนค่ะ ใส่รสดีนิดนึงค่ะพี่น้อง ใส่รสดีตามด้วยผงนัวนะคะ มักหน่อยแซ่บหน่อย มักหลายแซ่บหลายนะคะ เสร็จแล้วอาอ้อยก็จะตามด้วยไก่ค่ะ ไก่เนี่ยอาอ้อยจะเคี่ยวไฟแล้วนะคะ หลายบ่พี่น้อง ไก่นี่เขาจะเอามาคั่ว หรือเอามาเคี่ยวไฟให้มันแบบเนื้อมันค่อยบ่เละค่ะพี่น้อง เนื้อไก่มันสิบ่เละ ถ้าเราเอาแบบสดๆมาใส่นี่ เนื้อไก่มันสิยุ่ย อันนี้เนื้อไก่มันสิแน่น เราเอามาผัดก่อนค่ะ เอามาผัด เอามาคั่ว ให้มันเนื้อมันแน่น ให้มันคายน้ำออกนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอามา เอามาลง เคี่ยวนำกันค่ะให้มันเกิดความแซ่บนัวนะคะ ไก่นี่ แต่ว่าตรง ให้มันสุกนะคะพี่น้อง เคี่ยวให้มันสุกๆเลยมันจะเปื่อยร่อนเนี่ย กระดูกนี่โอ้โห บ่มีติดค่ะถ้าเราเอาแบบดิบๆมาเวลาเราแห่นน่ะ มันยังมีอันนั้นอยู่อันนี้มันจะร่อนออกเลยนะคะ จะร่อนออกเลย จักสิว่าจังใด มัสมั่นนี่เป็นของโปรดของอาอ้อยนะคะสมัยอาอ้อยเฮ็ดงาน ไปกินข้าวเที่ยงเนี่ย อันสมัยก่อนมีแต่ว่าไปกินใต้ต้นบักทันมาซั่นอยู่แถวทาง หาแยก ฟังทางเส้นทันสมัยก่อนเนาะเฮ็ดงาน ไปนั่งกินอยู่นั่นนะคะพี่น้อง เที่ยงมาไปกินข้าวเที่ยงอยู่ใต้ต้นบักทันมาซั่นเขาเอิ้นต้นบักทันใหญ่ มัสมั่นเพิ่นแซ่บแซ่บ ได้ถามว่าเฮ็ดเองบ่คะเฮ็ดเองพอบางคนนี่ก็หลานเฮ็ดยายเฮ็ดจังซี่นะอันนี้คือโตเพิ่นเฮ็ดเองเลย อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งกับหอมหัวใหญ่นะคะเอาไว้เคี่ยวลงไปนำกันเลยมันฝรั่งหน่อยค่ะพี่น้อง หลานมาเห็น ก็เลยบอกว่า ป้า ทอดมันฝรั่งให้หน่อยว่าซ่านหลานก็เลยได้มาเบียดปกติเนี่ย ไก่เนี่ยอาอ้อยบ่กินดอกพี่น้องเพราะว่าอาอ้อยมากินมัสมั่นนะคะมากิน มันฝรั่งค่ะพี่น้อง มากินมันฝรั่งนะคะ หมอใหญ่เลยค่ะพี่น้อง บางปอนก็มักกินค่ะเพราะว่าอาอ้อยมักเฮ็ดอยู่แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดดู โดนๆสิเฮ็ดค่ะพี่น้อง อ้ายน่ากินละ มันฝรั่งหน่อยนะคะโอ้ยปวดขาพี่น้องยืนโดนได้ขอโทษนะคะ ขาเหยียบเก้าอี้ไปเลย เสร็จแล้วอาอ้อยสิเคี่ยวลงพร้อมกันนะคะ นี่เอาลงเทียเดียวเลยใส่หอมหัวใหญ่นำค่ะมันจะเกิดความ หอมแล้วหอมหัวใหญ่มันก็จะเปื่อยร่อนไปน้ำมันฝรั่งนี่ก็จะร่อนบ่หลาย ก็สิเหลือหน่อยๆจากก้อนใหญ่ๆก็สิก้อนน้อยลงสิค่ะพี่น้อง เพราะว่าอาอ้อยจะเคี่ยวเด้ แล้วเนื้อมันฝรั่งนี่มันสิ เนี่ยน้ำนี่จะเคี่ยวได้แบบโอ้โหข้นมากเลยนะคะ บัดนี้อาอ้อยก็อันนี้ลงเรียบร้อยแล้ว สีสันกับพ่อโอเคแล้วนะคะ บัดที่นี้ จุดเด่นของ การเฮ็ดมัน การเฮ็ด อีหยังก่อนเนาะลืมชื่อแล้วพี่น้อง คือว่าอาอ้อยต้องขั่วถั่วค่ะ ขั่วถั่วใส่เวลาเราเฮ็ดมัสมั่นไก่นะคะ บ่เอาถั่วทอด บ่เอาถั่วที่เขาเจ้าทอดไว้มาเฮ็ดอันนี้ขั่วใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง มันจะหอมหอมถั่วนะคะแล้วถั่วนี่ก็จะสุกแซ่บไปนำกันเลยค่ะถั่วที่เขาขั่วใหม่ๆเลย ตอนแรกอาอ้อยบ่รู้ดอก อาอ้อยไปซื้อกับข้าวกับ คนจีน ก็เลยถามซื้อ น้ำพริกมัสมั่นเพิ่นค่ะว่า ซื้อน้ำพริกมัสมั่นแน่หัดเฮ็ดใหม่ๆจดใส่กระดาษหมดเด้อยากกินเด้เฮ็ดมันแซ่บอยากลองเฮ็ด จดใส่กระดาษไปถามร้านขายกะทิ ร้านขายกะทิเพิ่นก็สิมี หยังก็มีพริกแกงขายพร้อมอาอ้อยก็บ่รู้ว่าน้ำพริก มัสมั่นเป็นแบบใด เพิ่นก็เลยจัดแจงให้อาอ้อยหมด เพิ่นเลยบอกว่ายามเฮ็ดมัสมั่นไก่หรือเฮาเฮ็ดเป็นเนื้อเฮ็ดเป็นหมูก็แล้วแต่แต่ว่าเฮ็ดมัสมั่นไก่เนาะเฮาเอิ้นติดปาก เพิ่นบอกว่าเอาถั่วมาคั่วใส่แล้วมันสิหอมค่ะ เว้าแล้วก็เท หางกะทิก่อนค่ะหลานอาอ้อยมักกินน้ำ หลายนะคะ เขามักกินน้ำหลายๆบางครั้งอาอ้อยเฮ็ดเคี่ยวไปนี่จนมันขุ่นข้นเลยล่ะ หลานเลยว่า ไม่มีน้ำเลยไม่มีน้ำราดเลยว่าซั่น ที่มันสิมีน้ำราดนี่เพราะหยังพี่น้องเพราะว่า มันฝรั่งบ่หลายค่ะ เฮ็ดมัสมั่นไก่ แบบนี้ จุดเด่นของมันก็คือใส่ถั่วขั่วนะคะ อย่าเอาถั่วทอดมาเฮ็ดเฮาขั่วใหม่ๆเลย แล้วก็ใส่หอม หอมหัวใหญ่นำค่ะ หอมหัวใหญ่นี่มันจะ เฮ็ดให้น้ำมันออกรสหวานอร่อยนะคะ อาอ้อยใส่หลายหัว ใส่หอมหัวใหญ่นี่เยอะนะคะเวลาใส่ เนี่ยต้องใส่เวลาในการเคี่ยวกันเด้อค่ะ เดี๋ยวพี่น้องเตรียมพร้อมถ้ากินนำอาอ้อยเลย สุกเสร็จแล้วเฮามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะคะ น้อง ก็ต้มไว้ได้จักวางหนึ่งแล้วค่ะพี่น้องเบิ่งความน่ารับประทานนะคะ น่ากินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคนให้เบิ่งก่อน น่ากินบ่ค่ะ เอาไว้ใส่หอมหัวใหญ่ มันฝรั่งบ่หลายค่ะพี่น้อง พอดีหลานน่ะมากินเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็เลยได้แบ่งให้หลานค่ะพี่น้อง ไม่เป็นไร เพราะว่าหลานกินอยู่แล้วไก่ <laughs> ของมัก ของมักของหลานๆนะคะอันมันฝรั่งคืออาอ้อยจะเป็นคนกินนะคะ โอ้ยน่ากินมาก เดี๋ยวใส่เวลาในการเคี่ยวอีกจักวางค่ะพี่น้อง นะ หม้อใหญ่ค่ะพี่น้อง ราดเขาคนละจานละจาน เดี๋ยวใส่เวลาอีกจักวางก่อนเด้อค่ะเตรียมพร้อมค่ะพี่น้อง ถ้า เตรียมถ้วยเตรียมบ่วงไว้ทาเลยเด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้องอาอ้อยก็เฮ็ดมัสมั่นไก่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง มากินนำกันนะคะ เตรียมข้าวมาเลยค่ะ ปอนสวัสดี
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮ็ดมัสมั่นแล้วก็ตักมาให้หลานค่ะพี่น้อง มัสมั่นของปังปอนนะคะ กับข้าวสวยฮ้อนๆค่ะพี่น้อง เนี่ยเขามักเป็นน้ำหลานนี่มัก เฮ็ดอิหยังก็ย่าสิถามว่าอาอ้อยน้ำขึ้นหน่อยแท้ซั่นโอ๊ยอาอ้อยปวดขาเด้อพี่น้อง มากินกับปังปอนนะคะ เนี่ยถั่วนี่เห็นป่ะอาอ้อยใส่ถั่ว มันจะอร่อยแล้วก็หอมหัวใหญ่เห็นป่ะ นั่นแหละเพิ่นจะเอาราดเขานะคะไก่เนี่ยกินให้หมดเด้อ แห่นเอามันเปื่อยอยู่ อาอ้อยยืนโดนบ่ได้ค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นส่งอันไลน์ไปให้อาอ้อยเบิ่ง ว่าเวลานอนให้อาอ้อยนอนเอาหมอนรองเข่าแล้วก็เหยียดขาว่าซั่น เพิ่นบอกให้อาอ้อยนอนเพิ่นว่าอาอ้อยปวดเข่า ยืนเฮ็ดแผลให้หลานก็ได้เอาขาอัน เหยียบนั่นเหยียบนี่เด้พี่น้องเพราะว่ายืนโดนมันเค็งค่ะพี่น้อง เนี่ย แซ่บบ่แซ่บนัวบ่ นี่ล่ะเพิ่นมักให้เวลาเฮ็ดจั่งใดอาอ้อยน้ำคือหน่อยแท้ว่าซั่น มื้ออื่นเอาไว้วันหยุดมื้ออื่นก็สิอุ่นนี่ล่ะกินคนละจานนะคะ เฮ็ดหม้อหนึ่งก็ได้กินสองมื้ออยู่พี่น้องประหยัดไป เฮ็ดสู่ลูกสู่หลานกิน เนี่ยพอเฮ็ด แล้วแล้วก็หาให้คุณยายก่อนค่ะให้พระประจำบ้านนะคะหาให้คุณยายแล้วก็ตามด้วยหลาน หลานน้อยหลานใหญ่ แล้วก็ปังปอนอาอ้อยก็ค่อยสิไปกินกินแล้วก็ค่อยได้อาบน้ำพักผ่อนนะคะ ฮะ เดี๋ยวให้ปังปอนกินไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องมึงเด้อเพิ่น มันฝรั่งนี่ก็มักมักเพิ่นก็มักกินเฟรนช์ฟรายกันเด้ เดี๋ยวมื้อหน้าอ้อยจะเอาซื้อมันฝรั่งมา ทอดให้ มักกิน
เอาไว้ วันนี้กินอันนี้ไหม เออยังวะ อยากกิน ลูกชิ้นลวกแล้วก็มี ปูอัดนะ
ลูกชิ้นลวกมีปูอัด
เออแล้วก็มีฮอทดอกนะ
ลวกหมดบ่ลวก
เออลวก
ลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้ม ส้มบ่หรือไง
บ่มีน้ำจิ้มอยู่
อ๋อซื้อมาลวก
อืม
เออเออเดี๋ยว
ซื้อมาลวกไว้บนรถจานหนึ่ง
เออเออโอเค
บนที่น้ำจิ้ม
เออมีน้ำจิ้มแล้วแม่นบ่
อืม
เดี๋ยวเอาไว้ซื้อ
เอาไว้เคยเห็นนั่นนี่ก็ อาหาร อาหารเกาหลีไหม
โอ้ <laughs> ดู
ตอกบกกิไหม
เออดู
ตอกบกกิรสไอ้ยังไงล่ะไม่รู้
ดู ดู
เดี๋ยวเดี๋ยวมื้อเดี๋ยวจะเอาไปเบิ่ง
เออส่งไลน์ไปให้อาอ้อยเบิ่ง
อืม
มีหยังก็สิส่งเข้าไปล่ะให้อาอ้อยเบิ่งว่าแบบนี้แบบนี้นะคะ
แต่ว่าบ่สิเอาไม่เฮ็ดลองกินเบิ่ง
เออเออซื้อลูกชิ้นมาลวกมีฮอทดอก
มันมีซอสอยู่
มีฮอทดอกมีปู
อืม
เอาโอเค
ปูอัดกับ ไอ้ลูกชิ้นนะ
เออให้อาอ้อยไปตลาดกับอาหน่อย
ลวกไม่บดรสจานหนึ่งแล้วก็จะเอาน้ำจิ้ม ใส่เอ็ดใส่
ราดใส่เลยบ่หรือจิ้มเอา
จิ้มเอาก็ได้ราดเอาก็ได้
อืม พี่น้องฮ้อนๆเลยเนี่ย เฮ็ดฮ้อนๆมาให้หลานกับข้าวก่อนนี่ล่ะจานหนึ่ง ต้องรู้ประมาณว่าเขากินขนาดใด
เป็นอาหารนั่น อาหารเกาหลี
เอออาหารเกาหลี มัก
เห็นอยู่ใน YouTube ใน Google คน
เออเออ
จำชื่อบ่ได้ละ
เออส่งไปเอาไว้เบิ่งดูมันเป็นตาแซ่บบ่ ยามเฮ็ดก็สิได้เฮ็ดกินนำกัน
มันเอิ้นชื่อยากกว่า มัน
เออส่งรูปไปเบิ่งชื่อมันน่ะบอกเอาไว้ก็จื่อบ่ได้ดอก
นั่นแหละเดี๋ยวว่าจะหารูปใน Google นั่นน่ะ
เออๆส่งไปให้เบิ่งเดี๋ยวเอาไว้ไปตลาดกับอาน้อย ซื้อมาเฮ็ดสู่กิน แต่ว่าตลาดก็บ่ค่อยอยากไปดูอะพี่น้อง อ่ะให้ปังปอนกินไปก่อนเด้อค่ะอู้เอาอ้อยก็สิไปกินแล้วค่ะพี่น้อง
ลวกมาไว้บนรถลวกมาบนรถจานนึง
เอาให้ปังปอนกินไปก่อนเด้อค่ะพี่น้องแซ่บๆค่ะ